เสียงที่ได้ยินจากข้างหลังมันคือฝีเท้าวิ่งตามมาติดๆ เขาไม่กล้าหันไปมอง รู้แค่ว่ายิ่งปั่นเร็วเสียงก็ยิ่งตามมา เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน คนที่เล่าให้ฟังคือคุณตั้มชายวัย 40 ปลายๆในวันนี้ แต่ในเวลาวันนั้นเขายังเป็นหนุ่ม 20 ต้นๆ เพิ่งเริ่มทำงานที่อำเภอ และมีแฟนสาวที่อยู่ในหมู่บ้านถัดไป ซึ่งห่างจากบ้านเขาราว 10 กิโลเมตร รักมันก็ต้องทนหน่อย เขาว่าอย่างนั้นทุกเย็นหลังเลิกงานตั้มจะปั่นจักรยานเสือหมอบไปหาแฟน คุยกันไม่นานก็ต้องรีบกลับ เพราะทางระหว่างสองหมู่บ้านเป็นป่าโปร่งสลับเนินเขา และไม่มีไฟฟ้าแม้แต่ต้นเดียว โดยเฉพาะทางลงเขาช่วงก่อนถึงบ้านเขา เปลี่ยวจนคนในพื้นที่หลีกเลี่ยงถ้าไม่จำเป็น คืนหนึ่งเป็นคืนวันศุกร์ตั้มอยู่กับแฟนนานกว่าปกติ พอรู้ตัวอีกทีก็2 ทุ่ม เขาจึงรีบปั่นจักรยานกลับบ้าน ไฟฉายที่ติดหน้ารถส่องทางเบาๆ ข้างทางมีแต่เสียงหลีดลิงเลไลตอนนั้นเองที่เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทางใส่ชุดสีขาวกับกางเกงยีนขาสั้น ผมยาวปิดหน้ากำลังกวักมือเรียก ตั้มเบรกจักรยานหัวใจเต้นแรงพอหน้าไม่คุ้น เขาคิดว่าอาจเป็นคนหลงทาง เขาจึงตะโกนถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไปไหน หญิงสาวไม่ตอบยังคงกวักมือด้วยความเป็นคนมีน้ำใจตั้มค่อยๆปั่นเข้าไปใกล้ แสงจากไฟฉายเริ่มเห็นชัดขึ้น และแล้วเขาต้องขนลุกวาบ หัวของผู้หญิงหันมาตรงหน้าเขาแล้ว แต่ขาทั้งสองยังคงชี้ไปทางตรงข้ามเหมือนร่างบิดกลับหัวอยู่ เชี่ยตั้มร้องออกมาแบบไม่รู้ตัว ก่อนจะหักแฮนด์หลบแล้วปั่นหนีอย่างไม่คิดชีวิต แต่เสียงที่ได้ยินจากข้างหลังมันคือฝีเท้าวิ่งตามมาติดๆ เขาไม่กล้าหันไปมอง รู้แค่ว่ายิ่งปั่นเร็วเสียงก็ยิ่งตามมา จนกระทั่งถึงศาลาพักร้าง ตรงจุดตัดถนนเสียงหายไปทันที เงียบสนิท คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เช้ามารีบไปถามแม่ว่าแถวนั้นเกิดเหตุอะไรไหม แม่เงียบไปครู่ก่อนจะพูดว่าเมื่อ 5-6 ปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ลงเขาเร็วเกิน เสียหลักตกข้างทางตายคาที่ ศพเขาปิดผิดรูป หัวไปทางขาไปอีกทาง จนต้องเอาผ้าโพกไว้ไม่ให้ใครเห็นศพตอนยก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านที่ผ่านเวลาตอนกลางคืน มักจะเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาว ยืนกวักมืออยู่ข้างทาง บางคนได้ยินเสียงฝีเท้าตามหลัง บางคนถึงขั้นตกจักรยานหรือรถเสียตรงจุดนั้น ตั้มไม่เคยปั่นจักรยานคันนั้นไปตอนกลางคืนอีกเลย ทุกครั้งที่นึกถึง เขาบอกกับตัวเองว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เจอผี แต่มันคือความรู้สึกมันอยู่ข้างหลังเราทั้งที่มันไม่ควรมีอะไรเลย และพี่อย่าก้มมองไปที่น้ำนะ ก่อนหน้านี้มีคนบอกตอนก้มลงไปดู เธอจะโผล่หน้ากลับมายิ้มให้ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่โต้ง คืนเย็นวันศุกร์เวลาประมาณ5 ทุ่ม เขากำลังขับรถกลับจากงานเลี้ยงบริษัท ผ่านมาเส้นทางลัดที่ไม่ค่อยมีรถ ถนนเปี่ยวที่มีสะพานทอดผ่านคลองใหญ่ ตอนรถกำลังขึ้นสะพาน ไฟหน้ารถสาดไปเห็นบางอย่าง หญิงสาวคนหนึ่งใส่ชุดสีแดง ยืนอยู่ริมราวสะพาน ผมยาวปกหน้า ยืนหันหลังให้ถนน ก่อนที่พี่โต้งจะทันเบรกรถ เธอกระโดดลงน้ำต่อหน้าต่อตา เขาตกใจสุดขีด รีบจอดรถชิดขอบทาง แล้วคว้าโทรศัพท์โทรหากู้ภัยทันที พี่ครับ มีคนกระโดดน้ำตรงสะพานคลองหัวนา รีบมาด่วนเลยครับ ระหว่างถือสายรอ เขาพยายามเพ่งลงไปที่น้ำ เห็นพายน้ำเหมือนบางอย่างกำลังลอยอยู่เบาๆ ในน้ำนิ่ง แล้วค่อยๆ จมหายไปอย่างช้าๆ ปลายสายยังไม่รับ ภาพตรงหน้าดูน่าขนลุกกว่าที่คิด สักพักปลายสายกู้ภัยรับ แล้วพูดเสียงรีบเร่ง พี่รีบออกมาจากตรงนั้นเลย รีบเลยพี่ พี่โต้งงงๆ ฮะ ผมเห็นกับตา มีผู้หญิงกระโดดจริงๆพี่ พี่คือคนที่7แล้วที่โทรมา วันนี้คือวันที่7นับตั้งแต่เธอกระโดดน้ำลงไป ผมจำได้แม่นเลย ผมเองแหละที่เก็บศพเธอขึ้นมากับมือ และพี่อย่าก้มมองไปที่น้ำนะ ก่อนหน้านี้มีคนบอก ตอนก้มลงไปดู เธอจะโผล่หน้ากลับมายิ้มให้ แต่ไม่ทันแล้ว เพราะพี่โต้งมองลงไปตลอดตั้งแต่แรก เขาไม่รออะไรอีก รีบปิดโทรศัพท์ กระโดดขึ้นรถทันที เหยียบคันเร่งเต็มที่ และสิ่งที่เขียวขึ้นมาก็ทำให้ต้นใจหาย ศพของแม็ก ศพซีดขาว ผิวเริ่มเปื่อย ใบหน้าเริ่มบวม ใส่เสื้อบอลตัวเดียว กับที่แม็กใส่มาวันนี้ ต้นผงะ หันมองไปอีกฟากของสระ แม็กยังยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้านิ่ง ตาเรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆ ริมทุ่งในอำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ต้นกับแม็กเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก โตมาด้วยกัน บ้านอยู่ติดกัน เย็นวันหนึ่งหลังฝนตกใหม่ๆ กลิ่นดินในทุ่งนาโชยมาอ่อนๆ แม็กชวนต้นไปหว่านแหหาปลาที่สระท้ายวัด เป็นสระน้ำร้างข้างวัดเก่าๆ ไม่มีพระจำพรรษาแล้ว มีเงาไม้ใหญ่กับเสียงจักจั่น ต้นลังเลเพราะเคยได้ยิน ชาวบ้านเล่าว่าเคยมีคนจมน้ำตายตรงนั้น แต่แม็กบอกว่าเดี๋ยวค่ำแล้ว รีบไป เดี๋ยวปลาขึ้นหมด ทั้งสองเดินลัดทุ่งไปถึงตอนแดดเริ่มคล้อย บรรยากาศวังเวงจนต้นรู้สึกขนลุก แม็กยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของสระ บอกให้ต้นหว่านแหตรงที่ตนชี้ไว้ ต้นรวบแหเต็มมือหว่านลงไปในสระน้ำขุ่นๆ เสียงน้ำแตกกระจาย พอดึงขึ้นมา น้ำหนักของแหนั้นหนักผิดปกติ และสิ่งที่เขียวขึ้นมาก็ทำให้ต้นใจหาย ศพของแม็ก ศพซีดขาว ผิวเริ่มเปื่อย ใบหน้าเริ่มบวม ใส่เสื้อบอลตัวเดียว กับที่แม็กใส่มาวันนี้ ต้นผงะ หันมองไปอีกฟากของสระ แม็กยังยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้านิ่ง ตาไม่กระพริบ เหมือนไม่มีชีวิต ต้นร้องลั่น ทิ้งแห วิ่งสุดชีวิตกลับบ้าน แม่ตกใจ รีบพาผู้ใหญ่บ้าน แล้วพากันกลับไปที่สระพร้อมชาวบ้านอีกกลุ่ม สิ่งที่เจอคือศพแม็กจริงๆ นอนแน่นิ่งตรงขอบสระ หมอชันสูตรลงความเห็น แม็กตาย2 วัน ร่างกายมีรอยเขี้ยวงูเห่ากัดที่ข้อขา บ่งบอกว่าโดนงูพิษฉกที่สระน้ำ ทุกคนในหมู่บ้านไม่มีใครพูดอะไร แต่ในใจของต้นยังมีคำถามที่ไม่เคยได้คำตอบ แล้วเมื่อคืนคนที่ยืนตรงขอบสระกับเขาคือใคร สายสลิงขาด เธอตกลงมาจากชั้น3เธอเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้นหลายคนก็เห็นผู้หญิงขึ้นลิฟต์ตอนกลางคืน แต่พอไปดูจริงๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณต้น ชายวัยกลางคนที่เพิ่งเริ่มทำงาน เป็นรปภ.โรงงานแห่งหนึ่ง โรงงานนี้เป็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มีหลายอาคาร มีทั้งพนักงานฝ่ายผลิต พนักงานขนส่ง รวมทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงาน รอบกลางวันก็ไม่มีอะไร แต่รอบกลางคืน รอบที่คุณต้นได้รับมอบหมายให้เฝ้าเวรดึก คืนแรก เวลาประมาณ 1:30 พนักงานทุกคนเลิกงานกันหมดแล้ว ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วโรงงาน คุณต้นกำลังเดินตรวจรอบอาคาร เดินผ่านหน้าลิฟต์ขนของที่เชื่อมตึกฝั่งขนส่ง จู่ๆ แกเห็นพนักงานหญิงคนหนึ่งผมยาวใส่ชุดยูนิฟอร์มโรงงานกำลังเดินเข้าไปในลิฟต์ขนของ คุณต้นยืนงงๆ เอ๊ะ ใครยังไม่กลับ ทันใดนั้นมีเสียงกรี๊ดดังลั่นมาจากในลิฟต์ คุณต้นตกใจรีบวิ่งไปดู ไฟลิฟต์ดับ เงียบ เขาหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาผู้จัดการทันที พี่ครับ ผมเห็นพนักงานผู้หญิงเข้าไปในลิฟต์ขนของแล้วลิฟต์ตกครับ ปลายสายเงียบไปสักครู่แล้วตอบกลับมาว่า ใจเย็นๆนะต้น ไม่มีใครอยู่แถวนั้นแล้ว พนักงานเลิกกันหมดแล้ว และไม่มีลิฟต์ตก แต่ผมเห็นกับตาเลยนะครับพี่ ผู้หญิงผมยาวใส่ชุดพนักงานโรงงานเราเข้าลิฟต์แล้วก็กรี๊ด ผู้จัดการถอนหายใจแล้วพูดเบาๆ ต้น เดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังแล้วกัน แต่ฟังแล้วอย่าตกใจนะ เมื่อ3 ปีก่อน ตรงลิฟต์ขนของที่ว่านั่นแหละ เคยเกิดอุบัติเหตุ ตอนนั้นมีพนักงานหญิงคนหนึ่งชื่อน้องพิมพ์ เธอรีบขึ้นลิฟต์เพื่อจะเอาของไปส่งก่อนเลิกงาน แต่ลิฟต์เกิดขัดข้องสายสลิงขาด เธอตกลงมาจากชั้น3เธอเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้นหลายคนก็เห็นผู้หญิงขึ้นลิฟต์ตอนกลางคืน แต่พอไปดูจริงๆ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย เธอยังคงวนเวียนอยู่กับลิฟต์ที่พาเธอลงไปวันนั้น คุณต้นยืนนิ่งขนลุกซู่ คืนนั้นเขานั่งเฝ้ายันเช้า ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ลิฟต์อีกเลย และหลังจากนั้นเขาก็ขอย้ายเวรไม่รับเวรดึกอีกเลย เพราะเสียงกรี๊ดในคืนนั้นยังคงดังอยู่ในหัวเขาเสมอ นนท์กับบอยเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ ชอบออกหาปลาในคลองท้ายวัดยามค่ำคืน เพราะปลาจะเยอะและน้ำใส คืนนั้นพระจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์กระทบผืนน้ำให้บรรยากาศชวนขนลุก แสงสีเขียวเรืองวาบลอยข้ามพงหญ้ามาตรงหน้า เป็นหัวผู้หญิงลอยได้ ห้อยเครื่องในยาวเหยียด ตาแดงก่ำจ้องมาทางพวกเขา มันคือผีกระสือของจริง ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า ทั้งคู่ตกใจวิ่งหนีสุดชีวิต ล้มลุกคลุกคลานไปตามคันนา ท่ามกลางเสียงหัวเราะแหบแห้ง ตามหลัง จะหนีไปไหน ของมันต้องกิน แต่ยังโชคดี เขาวิ่งไปเจอกระท่อมเก่าๆที่มีผ้ายันสีแดงติดอยู่ที่ประตู บอยเปิดประตูเข้าพรวดไปโดยไม่คิดอะไร นนท์เข้าไปตามทันที ทันใดนั้นเสียงผีกระสือร้องกรีดลั่น แสงสีเขียวก็ดับวูบไปต่อหน้าต่อตา เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านได้ยินเสียงเคาะประตูวัด พบนนท์กับบอยในสภาพโทรมเปิดดินเปิดเลือดเล็กน้อย นั่งหายใจอยู่หน้าประตู เมื่อได้สติทั้งสองเล่าเรื่องราวให้คนในหมู่บ้านฟัง ไม่มีใครเชื่อเต็มร้อย แต่หลายคนเริ่มไม่กล้าออกหาปลาในเวลากลางคืนอีกเลย ส่วนกระท่อมที่ช่วยเขาไว้วันนั้น ไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นของใคร และวันต่อมาก็หายไปเฉยๆเหลือเพียงรอยผ้ายันไหม้เกรียมอยู่บนพื้น เธอผูกคอตายในห้องนั้นแหละ ตั้งแต่นั้นเจ้าของตึกก็ปิดห้องไว้ไม่ให้ใครใช้ ตอนทำร้านกาแฟก็ล็อกทิ้งไว้อย่างนั้นเลย เรื่องนี้เกิดขึ้นกับน้องแพร พนักงานวัยสาว 20 ต้นๆ ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในคาเฟ่แห่งหนึ่ง คาเฟ่นี้ตั้งอยู่ในซอยเงียบๆ ย่านชานเมือง ตัวร้านแต่งแบบแนวมินิมอล ขาวสะอาด มีสวนเล็กๆ หน้าร้าน ทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งวันนั้นเป็นวันธรรมดาเหมือนทุกวัน คาเฟ่ปิด1 ทุ่ม น้องแพรรับหน้าที่ปิดร้านอยู่คนเดียววันนั้น เธอกำลังเช็ดโต๊ะ ล็อกประตู เตรียมกลับ ขณะที่กำลังจะเดินไปเก็บของด้านหลัง เธอก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดเดรสสีแดง ผมยาวประบ่า เดินผ่านหลังร้านไปทางห้องเก็บของด้านใน น้องแพรตกใจ รีบตะโกน ขอโทษค่ะ ร้านปิดแล้วนะคะ ไม่มีเสียงตอบ เธอเดินตามไป แต่ผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้ว ที่แปลกกว่านั้นคือ เธอเห็นผู้หญิงชุดแดงเดินเข้าไปในห้องหลังสุดของร้าน ซึ่งเป็นห้องที่ถูกล็อกจากด้านนอก และไม่มีใครใช้มานาน น้องแพรรีบโทรหาพนักงานรุ่นพี่ทันที พี่น้ำ หนูเห็นผู้หญิงชุดแดงเดินเข้าด้านหลังอะแล้วหายไปเลย ปลายสายเงียบไปแล้วพูดเบาๆ แพรใจเย็นนะ พี่จะเล่าให้ฟัง แต่ห้ามไปเปิดห้องนั้นเด็ดขาด ห้องนั้นก่อนร้านจะเป็นคาเฟ่เคยเป็นร้านเสริมสวยมาก่อน เจ้าของร้านเสริมสวยเป็นผู้หญิงอายุประมาณ 30 ปลายๆ เธอชอบใส่ชุดแดงเป็นประจำ แต่หลังจากร้านเริ่มเจ๊ง เธอเริ่มเครียด จนสุดท้ายเธอผูกคอตายในห้องนั้นแหละ ตั้งแต่นั้นเจ้าของตึกก็ปิดห้องไว้ไม่ให้ใครใช้ ตอนทำร้านกาแฟก็ล็อกทิ้งไว้อย่างนั้นเลย คนที่อยู่ปิดร้านคนเดียวเคยเห็นสาวชุดแดงอยู่บ่อยๆ บางคนได้กลิ่นน้ำหอมเหมือนร้านเสริมสวยด้วยซ้ำ เธอยังอยู่ที่นั่นเฝ้าห้องของเธอในชุดแดงที่เธอชอบใส่ ดวงวิญญาณอาจไม่ได้ต้องการทำร้ายใคร แต่ยังไม่ยอมจากไปยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิมกับความทรงจำสุดท้ายก่อนลมหายใจจะหมดลง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเองครับ ชื่อตั้ม ผมเพิ่งซื้อคอนโดแห่งหนึ่งในย่านฝั่งธน ห้องอยู่ชั้นที่ 17 วิวดี ลมเย็น ราคาไม่แพงจนเกินไป เป็นห้องมือสองที่เจ้าของเดิมขายด่วน ผมก็รีบคว้าไว้ คืนแรกๆ ทุกอย่างก็ดูปกติ จนเริ่มมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้น กลางดึกผมมักจะได้ยินเสียงเคาะริมระเบียงเบาๆ คล้ายมีใครใช้นิ้วเคาะกระจกจากด้านนอก เป็นเสียงที่เกิดเฉพาะช่วงตีสองตีสามเท่านั้น พอเดินไปดูก็ไม่มีอะไร ไม่มีคน ไม่มีเสียงลม แม้แต่เงาก็ไม่มี ผมเริ่มระแวงว่าห้องข้างๆแกล้ง แต่พอถามรปภ.กับนิติ เขาก็พูดจาอ้ำอึ้ง บอกว่าไม่มีใครแจ้งเรื่องเสียงอะไรแบบนี้ เริ่มชิน จนกระทั่งคืนนึง ตอนนั้นเวลาประมาณตีสองครึ่งครับ อยู่ๆก็มีเสียงดังตุบ ดังสนั่นตามด้วยเสียงกระแทกหนักๆตรงระเบียง ผมรีบวิ่งไปดู สิ่งที่ผมเห็น ผมไม่มีวันลืมเลยครับ มีแขนผู้หญิงคนหนึ่งกระเด็นมาติดราวระเบียงห้องผม เลือดไหลลงมาตามซี่เหล็ก ผมรีบโทรหานิติ โทรหากู้ภัย พูดอะไรแทบไม่รู้เรื่อง แต่ยังจับใจความได้ว่ามีคนตกมาจากตึก แขนกระเด็นหลุดออกมาอยู่ที่ห้องผม ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีแขน ไม่มีเลือด ไม่มีร่องรอยการกระแทกราวกับทุกอย่างที่ผมเห็นไม่มีอยู่จริง ผมถึงกับอึ้ง พยายามอธิบาย แล้วพูดว่าผมเห็นจริงๆ แต่ทุกคนกลับมองเหมือนผมเป็นคนบ้า คืนนั้นผมนอนไม่หลับ ตอนเช้าผมพยายามไปถามนิติอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่พูดอะไร จนรปภคนหนึ่งเรียกผมไปคุยเงียบๆที่หน้าตึก พี่เห็นใช่ไหมครับ ผมเดาว่าพี่คงไม่ใช่คนแรก ผมงง ถามกลับหมายความว่ายังไงรปภเล่าให้ฟังว่า เมื่อหลายปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยพักอยู่ห้องชั้น 21 ตรงกับห้องพี่เลย วันหนึ่งเธอตกลงมากลางดึก แขนกระแทกกับระเบียงชั้นที่ 17 ขาดกระเด็นไปติดอยู่ตรงนั้นพอดี ข่าวตอนนั้นเงียบ เพราะคอนโดพยายามไม่ให้แพร่ข่าวออกไป แต่ที่น่ากลัวคือ หลายคนเห็นผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ที่ระเบียงตอนกลางคืนทั้งที่ล็อกประตูจากด้านในหมด ผมฟังแล้วถึงกับเย็นวาบไปทั้งตัว แต่มันคืออดีตที่ยังหลอกหลอนอยู่ที่นี่ตลอดมา